ต้องบอกว่าช่วงนี้การเมืองนะคะก็ยังไว้ใจหรือว่ากระพริบตาไม่ได้จริงๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าแม้ว่าแต่ละคนจะลงรับสมัครเลือกตั้งกันไปแล้วทั้งแบบสสแบบแบ่งเขตแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์นะคะ แต่ว่านโยบายค่ะก็ทยอยออกมาสู่สายตาประชาชนเรื่อยๆนะคะ
ครับ อืม
แต่ว่านโยบายบางอย่างค่ะก็ยังไม่สามารถบอกได้เลยนะว่าเอาเงินมาจากไหน
อืม
ค่ะ วันนี้นะคะไอก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับเหรัญญิก แล้วก็คณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐค่ะ อาจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะ พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ ไปฟังจากสัมภาษณ์พิเศษกันเลยค่ะ
แค่สามสิบเก้าวัน ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่านักรบต้องอยู่ในสนามแล้วล่ะ ผู้สมัครเขตก็ต้องลงพื้นที่หนัก แล้วก็ มีแผนของแต่ละคนแต่ละเขตเนี่ยในการทำเวทีปราศัยย่อยนะคะ แต่ละพื้นที่เขาก็ส่งมาให้ดูตามที่มีผู้กำกับดูแลว่าทำตามที่ได้วางแผนเอาไว้ ครบถ้วนไหม ส่วนของกทมเองก็จะมีเวทีปราศัยย่อยทุกวันศุกร์นะคะ แยกไปตามโซนต่างๆ แล้วก็จะมีเวทีปิด ของกทมเนี่ยค่ะวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง นอกจากนั้นก็จะมีเวทีปราศัยใหญ่ที่ไปตามจังหวัดหลักๆ แล้วก็ตามภาคต่างๆเนี่ยจะมีทั้งหมดรวม สิบ เวทีด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นทีมของส่วนกลางที่จะลงไปช่วยปราศัย ตรงนั้นก็จะเป็นเวทีใหญ่นะคะ ก็ก็จะเป็น กิจกรรมทางการเมืองในรูปแบบเหมือนกับพรรคอื่นๆทั่วไป ส่วนอีกยุทธศาสตร์หนึ่งที่ต้องดำเนินการควบคู่ไปก็คือในเรื่องของการทำงานบน โลกออนไลน์ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีทีมงานต่างหาก รวมทั้งผู้สมัครแต่ละคนเขาก็มีทีมส่วนตัวของเขา มีทีมแยกภาคของเขาในการช่วยดูแลสนับสนุน
ค่ะ
ถ้าถามบรรยากาศในการสมัครก็ก็เป็นปกติอะค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นปรากฏในข่าว แล้วก็อาจจะต่างไปจากปี หกสอง นิดนึง เพราะตอนปี หกสอง มันบัตรใบเดียว การสมัครก็มีเพียงวันเดียว
ค่ะ
ของมาปี หกหก มันมีสองบัตรสองใบก็เลยแยก ตามกฎหมายนะคะ
อืม
ต้องสมัครเขตก่อน หนึ่งคนเป็นอย่างน้อยถึงจะสมัครบัญชีรายชื่อได้ กกต.ก็เลยกำหนดวันสมัครถัดมาเป็นวันที่ สี่ เมษายน
ค่ะ
บรรยากาศก็อาจจะ แตกต่างกันไป ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นเรื่องของการ นอกจากเมื่อกี้พูดไปถึง ยุทธศาสตร์ในการที่จะหาเสียงรายเขตแล้ว มันเป็นบัตรสองใบ คราวนี้ไอ้บัตรใบที่สองคือบัตรบัญชีรายชื่อ ซึ่งเลือกพรรคแล้วก็เลือกนายกเนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีแคมเปญต่างหาก ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในแบบบัญชีรายชื่อที่จะต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำ ซึ่งจำนวนหนึ่งในนั้นก็เป็นผู้บริหารพรรคด้วยนะคะ ก็จะกำหนดยุทธศาสตร์ว่าจะเดินหน้าหาเสียงสำหรับบัตรใบที่สองเนี่ยอย่างไร เพราะอย่างที่อาจารย์เคยพูดในหลายการประชุมภายในพรรคแล้วก็พูดผ่านสื่อบางรายการเหมือนกันว่าการใช้ยุทธศาสตร์เมื่อปีหกสองจะมาใช้ครั้งนี้ไม่ได้แล้ว เพราะครั้งนั้นเสียงมันไม่ตกน้ำ
ค่ะ
ครั้งนั้น บัตรใบเดียว สสเขตก็คือผู้หาคะแนนให้กับสสบัญชีรายชื่อด้วย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ แล้ว เราจะไปหวังว่าสสเขตจะหาเสียงทั้งสองใบ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นทุกเขต เพราะว่าเขาก็ต้องเอาตัวรอด
ค่ะ
อย่างในบางพื้นที่ที่ คนในพื้นที่ยังชอบตัวผู้สมัคร แต่อาจจะไปชอบอีกพรรคหนึ่ง
อืม
สสเขตหรือผู้สมัครเขตบางคนเขาก็อาจจะบอกว่า ถ้าบัตรเขตเลือกผมนะ แต่บัตรพรรคก็แล้วแต่พี่ อันนี้จะเป็นโจทย์ที่ทางผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อต้องไปแก้ ว่าจะดำเนินการยุทธศาสตร์ กลไก ต้องมีอย่างไรในการที่จะทำให้ได้คะแนนเสียงในบัตรใบที่สองมาด้วย ซึ่งเขาก็กำลังหารือกันอยู่ที่จะหาแนวทางในการออกรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เพราะงั้นจะเห็นได้ว่าคนกรุงเนี่ย เอาเข้าจริงเขาไม่ได้คิดว่าเขาเนี่ยอยู่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือไม่อนุรักษ์นิยมเขาเขาไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าไอ้คำนี้คืออะไรเขาบอกอย่ามาอย่ามาขีดฉันว่าฉันเป็นฝ่ายไหน
ค่ะ
เขาไม่อยากจะให้ไปไประบุว่าเขาเป็นฝ่ายไหน แต่ว่าการตัดสินใจเลือก ว่าจะเลือกใครเนี่ยหนึ่งไม่ได้ติดกับตัวบุคคล สองไม่ได้ยึดติดกับพรรคด้วย แต่เขาเลือกณสถานการณ์ตอนนั้น
ค่ะ
ว่า นายกคนไหนที่จะนำพาประเทศเดินต่อไปข้างหน้าได้ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น คนกรุงเลือกนายก
ค่ะ
คือมันก็จะต่อเนื่องจากอย่างที่บอกพอคนกรุงเนี่ยเขาไม่รู้สึกว่า อย่ามาบอกว่าฉันเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้
ค่ะ
ความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลปัจจัยที่ต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามคนกรุง คนกทม ไม่ชอบให้ความเห็นต่างนั้น พากันไปที่ถนน ต้องการให้ทุกอย่างเนี่ยคุณไปว่ากันไปเถียงกันแล้วก็ไปตกลงกันให้ได้ในระบอบในสภา ทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้งใน ทางการเมืองอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะใช้เวทีกทมเนี่ยเป็นการแสดงจุดยืนทางการเมือง แล้วก็มาพากันลงถนน แล้วส่วนใหญ่พี่น้องที่ลงถนนอาจจะไม่ใช่พี่น้องในกทม ก็อาจจะขนมาจากต่างจังหวัด เพื่อที่จะมาแสดงจุดยืนทางการเมืองในกรุงเทพมหานครเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเนี่ยเมื่อถามว่าแล้วแคนดิเดตนายกของเรามีจุดเด่นตรงไหน คือตรงที่ท่านจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ในพื้นที่กทม เพราะว่ามันส่งผลกระทบ มากในวงกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเศรษฐกิจ แล้วก็ชีวิตปากท้องของพี่น้องชาวกทม ซึ่งคนกทมไม่ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น งั้นจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐเรา แล้วก็โดยท่านนายก ท่านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจับมือกับพรรคไหนก็ได้ แต่หมายความว่าเราจะไม่เอาความเห็นต่างทางการเมืองเหล่านี้ แล้วมาใช้พื้นที่นอกสภาในการแสดงจุดยืนทางการเมือง แล้วเราจะไม่สนับสนุนการที่จะต้องพาพี่น้องประชาชนลงถนน
ค่ะ
นโยบายหลักที่ท่านหัวหน้าพรรคกำชับทุกพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะกทมนะคะ ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ ให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้พี่น้องมีโอกาสทำมาหากินมากขึ้น
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นถ้าไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะไปพูดเรื่องของการมีที่ทำกินนะคะ แต่พอในกทมเองมันจะไม่ใช่เรื่องของที่ดินทำการเกษตร มันจะเป็นเรื่องของพื้นที่ในการที่เขาจะทำมาค้าขายได้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวพื้นที่ที่เป็นตลาดเป็นอะไรอย่างเดียว แต่เป็นพื้นที่ค้าขายออนไลน์ได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในนโยบายของพรรคที่จะสนับสนุนให้พี่น้องชาวกทมเนี่ยมีโอกาสในการที่จะทำทำมาค้าขายมีอาชีพได้มากขึ้น แล้วก็อยู่ในแนวนโยบายรวมของพรรคด้วยนะคะเพราะงั้นตัวนโยบายที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาทักษะให้พี่น้องสามารถที่จะทำการค้าขายในพื้นที่ออนไลน์ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือการเพิ่มพื้นที่ค้าขายแบบที่ออฟไลน์นะคะ สำหรับเช่นอาจจะมีการไปใช้พื้นที่เอกชนร่วมกันกับภาครัฐ เปิดพื้นที่ให้เขาค้าขายได้หรือพื้นที่ของรัฐเอง
ค่ะ
ให้อย่างเช่นพื้นที่ของการรถไฟพื้นที่ตรงบริเวณที่เป็นส่วนกลางเนี่ยค่ะที่เป็นของกระทรวงการคลังบ้างเนี่ยเปิดพื้นที่ให้ทางพี่น้องประชาชนได้เข้าไปค้าขายได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักที่คนกทมอยากจะได้ อีกอันนึงก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของค่าครองชีพ ไอ้เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องอันนั้นเป็นการเพิ่มรายได้
ค่ะ
ถูกไหมคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าค่าครองชีพมันยังสูงเนี่ยมันก็ไปไม่ได้มันก็ทำให้เขาเกิดปัญหาอยู่ดี ซึ่งเรื่องค่าครองชีพเนี่ยบางทีเราก็ไปมองว่าเออเป็นกลุ่มรายได้น้อยเท่านั้นที่ต้องดูแลแต่คำว่ารายได้น้อยของไทยเนี่ยผู้ที่จะได้รับบัตรประชารัฐเนี่ยจะต้องมีรายได้ต่อปีไม่เกินแสน
ค่ะ
แต่คนกรุงเนี่ยส่วนใหญ่รายได้เกินแสนฉะนั้นคนที่ได้รับบัตรสวัสดิการน้อยมาก ทั้งๆที่จริงๆเขาคือคนจนในเมืองเพราะค่าครองชีพเนี่ยมันรวมไปถึงค่าเดินทางค่าอาหารค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟทั้งหมดเหล่านี้หักออกไปแล้วเนี่ยแทบไม่เหลือ
ค่ะ
ก็ควรจะต้องมีสวัสดิการคนเมืองที่ดูแลพี่น้องชาวกทมไม่เหมือนกับในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยอื่นๆนะคะอย่างเช่นเข้าไปดูแลในเรื่องของค่าเดินทางอาจจะมีตั๋วเดือนตั๋วปีสำหรับคนคนจนในเมืองที่ทางพรรคจะออกไปดูแลเรื่องสวัสดิการคนเมือง
ค่ะ
นอกจากนั้นค่าครองชีพอีกอันหนึ่งที่จะกระทบในวงกว้างไม่ใช่เฉพาะผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็คือเอ่อค่า ขนส่ง ค่าน้ำมัน นะคะ ค่าก๊าซหุงต้ม แล้วก็ตามมาด้วยค่าอาหาร ค่าราคาสินค้า เพราะพวกนี้มันไปอยู่ในค่าขนส่ง แล้วก็
ค่ะ
ต้นทุนของการผลิตอาหารขายทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย พรรคพลังประชารัฐเราเองเนี่ยตัวนโยบายที่จะลดค่าครองชีพหลักๆ ก็คือการรื้อโครงสร้างราคาพลังงาน เพื่อให้ราคาพลังงานลดลง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมัน ทุกประเภท ราคาก๊าซ ทุกประเภท ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ก็ได้มีการเริ่ม ออกมาพูดบ้างแล้วนะคะสำหรับผู้แทนของพรรคผู้แทนทีมเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ตัวเลขท้ายที่สุดจะทำได้จริงจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็กำลัง หารือกันอยู่ แต่ก็มีแนวทางแล้วว่าอย่างไรก็ตามพรรคพลังประชารัฐเราจะรื้อ
ค่ะ
โครงสร้างราคาพลังงานแล้วดึงราคาพลังงานลงเพื่อลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนแน่นอน ท่านหัวหน้าพรรคของเราอะนะคะก็กำกับดูแลกระทรวงทรัพย์ แล้วก็มีแผนที่จะแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า พวกนี้มันต้องแก้ระยะยาว มันไม่ใช่เรื่องของการแค่เอารถไปพ่นไอน้ำให้ฝุ่น ลดลง
ค่ะ
มันต้องไปแก้ที่ต้นตอ ซึ่งต้นตอหลักๆเนี่ยถ้าเป็นในกรุงนะคะ อาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องของการเผา ถ้าเป็นทางภาคเหนือภาคที่เขามีผลกระทบจากการเผาเนี่ย ก็จะเป็นที่ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ แล้วการเผามันไม่ได้เกิดขึ้นในในประเทศเท่านั้น มันเป็นการเผาในประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องไปตกลงกับประเทศเพื่อนบ้านในเรื่องของการทำข้อตกลง กัน ในระดับประเทศระหว่างประเทศ แต่ว่าในกทมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของรถยนต์ ท่อไอเสีย ที่พาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามานะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อยู่ในนโยบายของพรรคมาโดยตลอดสนับสนุนให้การให้เกิดการลดใช้ รถที่ต้องใช้เชื้อเพลิงแบบเก่า แล้วก็สนับสนุนการใช้รถไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็พลังงานสะอาด ทั้งหลาย ซึ่งตรงนี้มันเป็นแผนที่อาจจะต้องใช้ความร่วมมือกันทุกภาคส่วน มันไม่ใช่ว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง หรือต่อให้เข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วรัฐบาลทำเองได้ทั้งหมด มันต้องร่วมกับภาคเอกชน มันต้องร่วมกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถยนต์ด้วยในการที่จะร่วมมือกัน แล้วมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่การลงทุนในการที่จะผลิต
ค่ะ
ไอ้รถไฟฟ้าเหล่านี้ให้อยู่ในราคาที่มัน affordable หรือมันพอจะ เป็นเจ้าของได้
ใช่
จริงๆอยู่ในแผนของเรามาตั้งแต่ปีหกสอง
ค่ะ
เรื่องพลังงานสะอาด
ค่ะ
พลังงานทางเลือก ลดการใช้ไอ้พวกเชื้อเพลิงฟอสซิลพวกนี้แล้วก็หันไปใช้พลังงานทางเลือกไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์
ค่ะ
พลังงานจากพืชชีวมวล พลังงานจากขยะนะคะ อยู่ในแผนของเราทั้งหมด ที่เราเคยนำเสนอ เราก็จะเดินหน้าต่อในการทำโรงไฟฟ้าชุมชน
อืม
จากชีวมวล
ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนให้ครัวเรือนทั้งหลาย โรงงานทั้งหลายมีโซลาร์รูฟท็อปในการที่จะผลิตไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาดใช้เอง
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ก็อยู่ในแผนของเราอยู่แล้ว เราก็หวังว่าจะคงรักษาจำนวน เจ็ดแสนเก้าหมื่น เนี้ยเอาไว้ให้ได้มากที่สุด แล้ว อย่างที่บอกเดี๋ยวทางฝ่ายที่จะต้องดูแลเรื่องของบัตรใบที่สองควรจะต้องพยายามพุชของกทมให้ได้สักหนึ่งล้าน
อืม
นะคะถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
ส่วนบัตรเขตที่จะเลือกสสเขตเนี่ยเราก็มีการประเมินแยกรายเขตเมื่อวานก็เพิ่งประชุมกันเราก็ยังหวังว่าเราจะได้อย่างน้อยสิบสองหรือเกินนะอาจจะเป็นสิบสี่
ค่ะ
ที่ที่เราดูแล้วในแต่ละเขตที่พอจะมีความหวังเพราะเวลาดูเราไม่ได้ดูตัวผู้สมัครเราอย่างเดียวเราต้องดูคู่แข่งด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วด้วยความที่เขตเนี่ยมันแบ่งใหม่เอ่ออย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับทุกพรรคเพราะว่ามันมันเป็นเขตที่แบ่งใหม่ผู้สมัครของเราหลายหลายท่านก็เป็นอดีตสส
ค่ะ
หลายท่านก็เป็นอดีตผู้สมัครมาแต่เดิมเราก็ทำพื้นที่ในเขตในแขวงที่ตัวเองคิดว่าเดี๋ยวจะเป็นเขตที่จะใช้เลือกตั้งปรากฏว่าพอแบ่งเขตใหม่ก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่บางคนก็เริ่มต้นใหม่หมดเลยบางคนก็เริ่มต้นแค่สัก
อืมใช่ค่ะ รวบใหม่ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เมื่อได้พิจารณาของคู่แข่งจากพรรคหลักๆที่เป็นคู่แข่งกันเขาก็ประสบสถานการณ์คล้ายๆเราก็คือเริ่มต้นใหม่คล้ายๆกันอย่างบางพรรคเนี่ยถึงกับต้องโยกผู้สมัครข้ามฝั่งจากฝั่งพระนครไปฝั่งธนเพราะว่าฝั่งพระนครไม่มีที่ลงแล้วเนื่องจากมันถูกแบ่งใหม่นะคะไปทับทับพื้นที่กันก็ก็เลยอาจจะเกิดเนี่ยบางเขตอาจจะเป็นผลทำให้เราได้เปรียบเพราะว่าผู้สมัครของเราที่อยู่ในเขตนั้นเนี่ยทำพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องแต่ผู้ที่เป็นคู่แข่งโยกมาเนี่ยกลายเป็นที่มาใหม่เลยแล้วก็มาตั้งต้นใหม่นะคะตรงนี้ที่เราประเมินก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่อยู่ในพอจะสู้ได้และชนะได้เนี่ยน่าจะสัก
ค่ะ
สิบสองถึงสิบสี่
ค่ะ
ตัวอาจารย์เองเนี่ยมองว่านโยบายจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นคำว่านโยบายถ้าเราแปลจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่มองระยะยาวไม่ใช่ทำกันปีหนึ่งแล้วก็เลิกหรือมาเขียนบนป้ายหาเสียงเอาไว้เฉยๆเพื่อที่จะให้ได้คะแนนเท่านั้นไอ้แบบนี้อาจารย์ไม่เรียกว่านโยบาย
ค่ะ
แล้วถ้าพูดตรงๆเราจะเลือกสมมติสมมติเอาแค่เป็นองค์กรหนึ่งนะเราจะเลือกผู้นำองค์กรหรือจะเลือกทีมบริหารเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ้ยทีมนี้เนี่ยมีศักยภาพหรืออย่างน้อยมีวิสัยทัศน์มีแนวคิดว่าจะทำให้รายได้ของเราเพิ่มได้ยังไงถูกไหมไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงพรรคไหนพรรคเดียวนะพูดถึงทุกพรรคอ่ะเพื่อให้ประชาชนได้เอาไปเป็นทางเลือกไม่ใช่มาแข่งกันว่าแต่ละทีมแข่งกันว่าใครมีแนวทางใช้เงินเก่งกว่ากัน
อืม ค่ะ
เอาแค่ถ้าเราเลือกผู้บริหารองค์กรเราเอาไหมอ่ะ ใช่ป่ะ คุณไม่พูดเลยว่าคุณจะหาแหล่งรายได้จากไหน
ค่ะ
คุณไม่พูดเลยว่าคุณจะเพิ่มรายได้ให้ประเทศได้ยังไง คุณพูดแต่ว่าคุณจะจ่ายอะไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยทางพรรคพลังประชารัฐเราเองถึงแม้ว่าอย่างที่บอกมันเลยมีอยู่สองระดับของการสื่อสาร ตัวชุดนโยบายจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องของการหารายได้นะคะ แล้วก็จากรายได้ที่จะได้มาเนี่ยจะสามารถนำไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยอย่างไร ซึ่งมันมีการสื่อสารตรงนี้อยู่ แต่ว่าพอคนเห็นส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่ป้ายหาเสียงตามที่ปีเตอร์ถามแค่บางอัน เท่านั้น มันต้องมองภาพรวมทั้งก้อนนะคะว่า ต้องคิดครบวงจร แล้วก็อยากจะให้ดูทุกพรรคด้วยว่าคิดครบวงจรจริงๆ
ค่ะ
ทีนี้แหล่งรายได้ของเราจะมาจากไหน คือคือเราก็รู้อยู่อย่างที่บอกเหมือนกับบริหารองค์กรเนี่ยแล้วเราบอกว่า อ่ะเห็นประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้อยู่ปีหนึ่งจากภาษีอ่ะเห็นเห็นอยู่ สองจุดสี่ สองจุดห้า ล้านล้าน แล้ว ก็ไม่พอ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จ่ายอยู่ สามจุดสอง สามจุดสาม ล้านล้าน
อืม
แต่เสร็จแล้วพอมีการเลือกตั้งที ทุกพรรคก็เดินเข้ามา แล้วก็บอกว่าจะจ่ายนู่นจะจ่ายนี่จะจ่ายนั่น แต่ไม่เห็นมีใครพูดเลยว่าไอ้ สองจุดห้า เนี่ย จะเพิ่มยังไง เพราะทุกวันนี้ก็กู้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
กู้อยู่ประมาณ เจ็ดแสนล้านอยู่แล้ว แล้วไอ้ที่กู้มา เจ็ดแสนล้านเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ ทำได้อย่างเดียวคือเอาไปลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศ เพราะพรบงบรายจ่ายระบุเอาไว้ว่า งบรายจ่ายเพื่อการลงทุนต้องมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพรบงบทั้งหมดของยอดวงเงินทั้งหมด มันก็เลยต้องเอาไปเพื่อการพัฒนาประเทศทั้งหมด งั้นตัวพรรคพลังประชารัฐเราเองเนี่ยเราคิดแล้วว่าข้อจำกัดของรายได้มันภาษีเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ไอ้จะไปเพิ่มภาษีคงไม่ใช่ แต่ว่าเราจะต้องไปหาแหล่งรายได้อื่นจากไหน ที่จะลดภาระ ถ้าเราอยากจะพัฒนาประเทศแล้วกู้ได้แค่นี้ เพราะมันติด เพดานหนี้สาธารณะ ติดไอ้พรบงบรายจ่ายอะไรแล้ว เราก็ร่วมทุนกับเอกชน เราก็ทำโครงการ พี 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 ซึ่งหลายๆหลายๆชิ้นของนโยบายที่เราออกในภาพรวมนะคะ ก็จะใช้แนวทางร่วมทุนกับเอกชน พี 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 แล้วมันก็จะลดภาระ ที่จะมาใช้ไอ้รายได้ภาษี ส่วนที่สองที่ทางพรรคเราตกผลึกกันก็คือ นอกจาก การร่วมทุนกับภาคเอกชนแล้วก็คือใช้ศักยภาพของตลาดทุน
ค่ะ
ตั้งกองทุน ระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะเป็นเม็ดเงินจากทั้งนักลงทุนในไทยและต่างประเทศ แล้วก็เอาเม็ดเงินนั้นน่ะมาสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ ฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนธุรกิจสตาร์ทอัพ หรือธุรกิจที่เป็นเพื่อสังคมที่เราเรียกว่า Social Enterprise
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดธุรกิจเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายเป็นดอกเห็ดในประเทศ แล้วมันก็จะออกจากกลไกการใช้หน่วยราชการหรือข้าราชการไปขับเคลื่อน เจ็ดร้อย ที่จะเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย มันก็ปรากฏบนป้ายแค่นั้น แต่จริงๆเนี่ยคำว่าสวัสดิการ มันไม่ใช่แค่การแจก ตามกรอบความคิด แล้วก็ตามพันธกิจของพรรคพลังประชารัฐเลย คือทำยังไงให้พี่น้องเนี่ยมีสวัสดิการ คำว่าสวัสดิการจริงๆของพรรคเราเนี่ยคือสวัสดิการของคนไทยทุกคนนะคะ หกสิบ หกสิบหก หกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยควรจะได้รับสวัสดิการหรือมีสิทธิในการเข้าถึงสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐาน เหมือนกันทุกคน
ค่ะ
เพียงแต่ด้วยข้อจำกัดของงบประมาณหรืออะไรก็ดีเราจึงเริ่มต้นที่กลุ่มเปราะบางสุดคือผู้มีรายได้น้อยก่อน แต่ในอนาคตเนี่ยมันต้องเป็นสวัสดิการของทุกคน และต้องไม่ใช่สวัสดิการแบบที่เรียกว่าตัดมา one size fit all ทุกคน เจ็ดร้อยเหมือนกันหมดไม่ใช่
ค่ะ
นะคะ มันต้องไปดูสถานะแต่ละคน แล้วจัดสวัสดิการให้เหมาะสม เขาเรียกว่า customize ให้มันตรงกับสิ่งที่เขาจำเป็นในขณะนั้น
ค่ะ
แล้วก็ในสถานภาพเขาตอนนั้น แล้ว นอกจากเรื่องของการเข้าถึงสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานแล้ว พอไปพูดถึงกลุ่มเปราะบางเนี่ย ถ้าบอกเขามีรายได้น้อย เขาเขามีรายได้น้อยเพราะอะไร พอเรามีข้อมูลแล้วเขามาขึ้นทะเบียนกับเรา แล้วเราต้องรู้
ค่ะ
อ๋อเขาไม่มีงานทำ เขาไม่มีงานทำเพราะอะไร อ๋อ เพราะเขาไม่มีทักษะ เขาไม่มีความรู้ ภาครัฐร่วมกับเอกชน หรือไอกองทุน เอส อี อย่างที่บอกเนี่ย ก็ให้ธุรกิจเพื่อสังคมเข้าไปเติมความรู้ให้กับเขา
ค่ะ
และหางานให้เขาทำ ให้เขามีรายได้เพิ่มให้ได้ในที่สุด ซึ่งอันนี้เป็นแนวทางที่เราทำอย่างตอนที่อาจารย์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีที่กระทรวงการคลังเนี่ย เราไม่ได้ทำแค่แจก เรามีการอบรม แล้วก็มีการประเมินผลว่ารายได้เขาเพิ่มขึ้นไหม หลังจากอบรมแล้ว ไปหางานทำให้เขา เขามีรายได้เพิ่มขึ้นไหม ตอนนั้นเนี่ย ก่อนที่อาจารย์จะลาออกเนี่ย มาสมัครสสตอนนั้นนะคะ หนึ่งล้านสามแสนคนนะ ของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกินแสนแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่ผ่านกระบวนการทั้งหมดตรงนี้ของเรา กับอีกอันนึงข้างในพอเราเข้าไปเก็บข้อมูลเราก็จะพบว่าที่เขามีรายได้น้อย หรือเป็นผู้มีรายได้น้อยเป็นผู้ยากจนเนี่ย ก็เพราะเรื่องของรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกเราก็ต้องมีหนี้สิน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ ของกลุ่มผู้มีรายได้น้อย แล้วก็คนทั่วประเทศ ซึ่งทางพรรคพลังประชารัฐเองก็ระบุเอาไว้ในนโยบาย ที่เราจะต้องเร่งแก้ไขเรื่องของหนี้สินให้กับพี่น้องทั้งหนี้สินในระบบและนอกระบบ ก็จะมีกลไกขั้นตอนที่เข้าไปดูแลต่อเนื่อง ทางพรรคเองด้วยจุดยืนคือเราจะไม่ทะเลาะกับใคร และไม่สนับสนุนให้เกิดการรัฐประหารขึ้นอีก ฉะนั้นถ้าเลือกพรรคเราก็ปิดประตูรัฐประหาร แน่นอน แล้วเราก็เคารพกลไกของประชาธิปไตยในระบอบที่เรามีอยู่ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะคะ นั่นหมายความว่าผลของการเลือกตั้งเป็นอย่างไร เราเคารพเสียงของพี่น้องประชาชน และเราจะไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เราจะต้องรวบรวมให้ได้เกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรนะ ถึงจะเดินหน้า เราจะไม่ฝืน อันนั้นคือจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
พรรคอื่นเราไม่รู้เป็นยังไง แต่พรรคเราเป็นอย่างนี้ เราไม่ร่วมมือกับผู้ทุจริตคอร์รัปชัน เราไม่เอาแน่นอน เราไม่สนับสนุนให้เกิดการรัฐประหารขึ้นอีก และเราไม่ทำการเดินหน้าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยโดยเด็ดขาด
ค่ะ ก็ได้เห็นทั้งยุทธศาสตร์การเลือกตั้งนะคะ
ครับ
การวางเกมต่างๆของพลังประชารัฐนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ในเรื่องของการยืนยันแน่นอนว่าพลังประชารัฐเนี่ยไม่ใช่ใช้นโยบายขายฝันแน่นอนพี่ก้อง
ก็เรียกว่ามีทำนโยบายมามีเงินใช้แล้วก็ทำได้จริงแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางเขาเรียกว่าได้รับความรู้เต็มๆจากอาจารย์แหม่มเลยครับ
ใช่